สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 66 นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรูทในการท่องเที่ยว เกาะ Hokkaido นะคะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น รูทที่เป็นแกรนด์ Hokkaido เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเที่ยวทั่ว เกาะ Hokkaido กันเลยนะคะ วันนี้เป็นข้อมูลที่นำมาจาก japanguide.com นะคะ อย่างที่เรียนไว้มาตลอดค่ะว่าเว็บไซต์นี้เขามีข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่น เยอะมากละเอียดแล้วก็ครอบคลุม แล้วก็อัปเดตนะคะ แทบจะทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง real time ในไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะคะ อย่างเช่นพวกภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี pop up เป็นอัปเดตข้อมูลของเว็บไซต์ขึ้นมาตลอดนะคะ ข้อมูลในการท่องเที่ยวเขาไม่ได้นิ่งๆอยู่ว่า เมื่อ 3 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วเป็นยังไง แล้ววันนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ค่อนข้างจะเป็น เรียกว่าเป็น role model ของการทำเว็บไซต์ในการท่องเที่ยว ในประเทศหนึ่งเลยได้ทีเดียวนะคะ ทีนี้วันนี้ที่เอามาแนะนำกันเนี่ยก็ เนื่องมาจากขณะนี้ในเมืองไทยเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ฝนมาแทบจะทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ plan จะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นช่วงนี้กำลังจะเข้าฤดูร้อนนะคะ ซึ่งถ้าไปเที่ยวโซน ที่เป็นโซน ที่ทางใต้หน่อยเนี่ยก็อากาศเนี่ยค่อนข้างจะร้อนขึ้นแล้วนะคะ เที่ยวก็อาจจะ สนุกน้อยหน่อยนะคะสำหรับการเที่ยว ในญี่ปุ่นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้แล้วว่าในการเลือกการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องดูฤดูกาลด้วยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ เราก็คงจะ แมทช์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ เอาทุกอย่างที่อยากจะไปแล้วไปเดือนที่ ไปได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ ทำให้เราเที่ยวได้อย่างสนุกสนานมากนัก เนื่องจากภูมิอากาศที่มันเป็นตัวบังคับนะคะ เป็นภาคบังคับว่า บางอย่างที่เราอยากไปเที่ยวในตอนนั้นนะมันอาจจะเที่ยวไม่ได้ ทีนี้ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ที่เขานิยมจะไปกันนะคะ ใน การเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ Hokkaido เนื่องจากว่า ในช่วง ฤดูร้อนของ Hokkaido เนี่ยอากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็มีกิจกรรม outdoor ค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยนำรูทที่เขาแนะนำการท่องเที่ยวใน Hokkaido นะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นรูทที่ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานมากหน่อยนะคะ ใน ตัว japanguide.com ที่เขาแนะนำทริปนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็น itinerary idea สำหรับการเที่ยว Hokkaido นะคะ แล้วก็เป็นใน route ที่เป็น summer เพราะว่า Hokkaido เนี่ยแยกกันเด็ดขาดนะคะในการเที่ยวที่เป็นฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากตัวอย่างที่บอกภูมิอากาศนะคะ Hokkaido เป็นที่ที่หนาวแล้วก็หนาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นในหน้าหนาวก็จะเที่ยวอีกแบบหนึ่งในหน้าร้อนก็จะเที่ยวอีกแบบหนึ่ง ถ้าสำหรับคนที่จะไปเที่ยวหน้าร้อนก็ลองฟังดูนะคะ ว่าทริปแบบนี้สนใจกันหรือเปล่า แต่บอกก่อนว่าค่อนข้างจะเป็นทริปที่ใหญ่และนานนะคะ ตาม schedule ที่เขาแนะนำการท่องเที่ยวใน route นี้เนี่ยมันมีทั้งหมด 16 วันนะคะ ไล่ไปเลยค่ะ จาก ทั้งเกาะเลยนะคะ เริ่มจากฮาโกดาเตะก่อนนะคะ ถ้าเราคิดเรามองภาพ Hokkaido เป็นเกาะใหญ่ๆ เกาะหนึ่งเนี่ยฮาโกดาเตะจะอยู่ทาง จุดที่เป็นทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะนะคะ ก็ เริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปคล้ายๆกับตัวกอไก่นะคะ วันนี้จะพาไปชม แผนท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะแบบนี้ลากตั้งแต่ฮาโกดาเตะขึ้นไปนะคะ ไปจรดตรงคุชิโร่ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะนะคะ เริ่มจากฮาโกดาเตะนะคะ อันนี้ก็วางไว้ก่อนว่าเป็น route ประมาณตัวกอไก่นะคะ เริ่มจากฮาโกดาเตะ Day 1 นะคะเป็นเริ่มจากฮาโกดาเตะไม่ว่าคุณจะไปจากทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะลงจากโตเกียวแล้วก็นั่งชินคันเซ็นไปถึงฮาโกดาเตะหรือว่าจะ ไปลงเครื่องที่ซัปโปโรก็ตามเนี่ยถ้าวันนี้ก็เริ่ม Day 1 จากฮาโกดาเตะก่อนตาม itinerary ที่เขาแนะนำไว้นะคะใน japanguide.com นะคะฮาโกดาเตะเนี่ยจะเป็นที่ที่ มีตลาดเช้าซึ่งเป็นอาหารมีขายอาหารทะเลนะคะมีปลาหมึกสดๆ อันนี้เป็น signature ของฮาโกดาเตะเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น morning market นะคะ แล้วก็มีป้อม 5 แฉกนะคะ ในฤดูร้อนป้อม 5 แฉกก็จะไม่เห็นซากุระแล้วนะคะ ก็จะเห็นภาพมุมสูงจากตัว ชั้นบนเป็น observation deck ของป้อม 5 แฉกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของฮาโกดาเตะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังฮาโกดาเตะเป็นที่ที่มี night view สวยมากของญี่ปุ่นนะคะ ติดอันดับของประเทศ1ใน3ของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นการชมวิว night view ของฮาโกดาเตะบนภูเขานะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งพลาดไม่ได้ของฮาโกดาเตะ อันนี้เป็น day 1 ในฮาโกดาเตะนะคะสำหรับ day 2 จะ move ไปที่ทะเลสาบโทยะนะคะ จากทะเลสาบโทยะ จากฮาโกดาเตะไปทะเลสาบโทยะเนี่ยไปได้ทางรถไฟ แต่ว่าจริงๆแล้วทริปทั้งหมดเนี้ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมัน ถ้าจะไปโดยรถโดยสารสาธารณะนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ เป็นไปได้ก็อาจจะเช่ารถขับในบางช่วงก็ได้ เพราะ บางจุดหมายเนี่ยรถไฟมันไปไม่ถึงนะคะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้แนะนำในเส้นทางในการที่จะเดินทางไปยังไงนะคะ แค่วางทริปไว้ให้ดูก่อน หลังจากนั้นแล้วถ้าใครสนใจทริป ในส่วนใดส่วนหนึ่งของทริปนี้ หรือว่าจะตามรอยไปทั้งทริป 16 วันเลยเนี่ย ก็ลองจัดการเดินทางดู แต่เบื้องต้นเนี่ยทาง japanguide.com กันเนี่ยเขาวางมาให้แล้วว่ามันเป็นไปได้นะคะ แล้วก็พอ day 2เนี่ยไปโทยะทะเลสาบโทยะทะเลสาบโทยะนี่เป็นทะเลสาบที่สวยมากนะคะ มีรีสอร์ท มีโรงแรมริมทะเลสาบอยู่หลายโรงแรมนะคะ แล้วก็มีจุดชมวิวบนภูเขานะคะ เป็นอุซุซังโรปเวย์นะคะ ขึ้นไปจุดชมวิว แล้วก็ สามารถจะ รื่นรมกับออนเซ็นในแถวๆนั้นได้นะคะ ในรอบๆทะเลสาบได้นะคะ ในฤดูกาลที่ ฟ้าเปิดอากาศเปิดเนี่ยมี เรือชมทะเลสาบด้วยนะคะ แล้วก็ จุดนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสวน หมีนะคะ Bear Park นะคะไอตัวหมีสีน้ำตาลที่เป็นสัญลักษณ์ของฮอกไกโดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ Lake โทยะก็จะอยู่ใกล้อันนั้นเผื่อใครจะ สามารถจะ ขึ้นไปชมทั้งจุดชมวิวแล้วก็ไปชมสวนหมีได้นะคะ นอกจากนั้นบนจุดชมวิวบนภูเขาก็ยังมี walking trail นะคะ มีเส้นทางเดินป่านะคะ เพื่อที่จะให้ไปดูถึงปล่องปากปล่องภูเขาไฟที่เคยปะทุ ครั้งใหญ่เมื่อปี 2000 ด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้พัก หนึ่งคืนที่ทะเลสาบโทยะนะคะ ตรงนี้ พอวันที่ 3 นะคะ ก็เคลื่อนตัวจากทะเลสาบโทยะไปโนโบริเบสึนะคะ โนโบริเบสึเป็นเมืองออนเซ็นเหมือนกัน เนื่องจากเป็นโซนของ ภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี hot spring resort ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีหุบเขานรกนะคะเป็น เหมือนหุบเขา แล้วก็มีการยังมีไอเป็น เหมือนกับเป็นการปะทุขึ้นมาเป็นน้ำพุร้อนอยู่นะคะ แล้วก็แนะนำให้พักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ แถวแถวโนโบริเบสึนะคะ ซึ่งมีออนเซ็นมีเรียวกันอยู่เยอะแยะนะคะ พอ day ที่ 4 day 5 วันที่ 4 วันที่ 5 นะคะ แนะนำให้ไปโซนซัปโปโรเพราะมันจะขึ้นเหนือขึ้นไปอีกนะคะ ก็อย่างที่บอกไล่ไปตั้งแต่จุดที่เป็นฮาโกดาเตะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของการลากตัวกอไก่ขึ้นไปทางเหนือนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นในแนวตรงๆนะคะ มียึกยักนิดหน่อยนะคะ ตามแผนที่มันไปแต่ว่ารูปร่างรูปทรงมันจะเป็นประมาณนั้น Day 4 Day 5 วันที่ 4 วันที่ 5 แนะนำให้เที่ยวในซัปโปโรนะคะซัปโปโรเป็นเมืองค่ะ เป็น เหมือนอำเภอเมืองของจังหวัดฮอกไกโดนะคะ เป็น capital city ของฮอกไกโดประมาณนั้น แล้วก็เขาบอกว่าให้พักที่เนี่ย3คืนนะคะ แล้วก็พักซัปโปโร3คืนแล้วก็หมายถึงว่าระหว่างนั้นมี day trip ไปที่อื่นได้นะคะ ตัวในซัปโปโรเองมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ มีเขาโมอิวะนะคะเป็นจุดชมวิวข้างบนนะคะ แล้วก็มีโมเอเรนุมะนะคะ park นะคะเป็นสวนเหมือนกันแล้วก็มีที่ช้อปปิ้งมีซูซูกิโนะมีหลายหลายที่มี ตึกเก่าของที่ทำการราชการที่เป็นตึกแดงๆนะคะแล้วก็มี มหาลัย ฮอกไกโดนะคะซึ่งเป็นมหาลัยที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะอันนี้เพิ่มเติมให้นะคะในฮอกไกโดมีในซัปโปโรค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะคะใช้เวลาได้หลายวันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องช้อปปิ้งเรื่องการชมสถานที่ชมเมืองชม ภูมิทัศน์ในเมืองเองนะคะมีหลายที่เลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็น Day 4 กับ Day 5 เป็นวันที่ 4 ที่ 5 นะคะพอวันที่ 6 เนี่ยเขาแนะนำให้เป็น Day Trip ไปที่โอตารุนะคะ โอตารุก็อย่างที่ทราบกันเป็นแนวคลองนะคะแล้วก็มีตึกที่เป็นอิฐนะคะเป็นตัวเหมือนกับเป็น warehouse เก่านะคะแล้วก็ปรับมาเป็น หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะแล้วรอบเมืองโอตารุก็เที่ยวได้ทั้งวันนะคะจากซัปโปโรเนื่องจากเราพักที่ซัปโปโรนะคะช่วง Day 4 Day 5เนี่ยก็คือไป day trip ที่โอตารุซึ่งใกล้กันนะคะนั่งรถไฟไปได้หรือนั่งรถบัสก็ได้นะคะสะดวก ถ้าเป็นรถไฟเนี่ยก็ประมาณ40นาทีจากซัปโปโรนะคะก็เที่ยวในคลองโอตารุได้ทั้งวันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง sightseeing ทั้งช้อปปิ้งนะคะได้หมดเลยนะคะ สำหรับ Day 7นะคะวันที่7ก็เคลื่อนตัวออกจากซัปโปโรไปยังมุ่งหน้าไปยังฟูราโน่นะคะ ฟูราโน่เนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ฟูราโน่จะเป็นทุ่งดอกไม้ในยามที่เป็นหน้าหนาวเนี่ย ฟูราโน่จะเป็นลานสกีพอเป็นหน้าร้อนเนี่ยจะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะแล้วก็ อย่างที่เราเห็นเป็นแบบภาพฮอกไกโดที่เป็นสีสันสวยงามสีตัดกันสีฉูดฉาดเป็นริ้วๆนะคะก็อันนั้นก็คืออยู่ที่ ในโซนของฟูราโน่นะคะแล้วก็แนะนำให้พักที่ฟูราโน่ค่ะมีที่พักอยู่เยอะแยะนะคะ พอ Day 8นะคะวันที่8เคลื่อนตัวจากฟูราโน่ไปอาซาฮิดาเกะออนเซ็นนะคะโดยผ่าน BA เป็นทุ่งดอกไม้เหมือนกันนะคะซึ่งเขาแนะนำให้หน้าร้อนในฮอกไกโดยังไงก็ต้องชมทุ่งดอกไม้นะคะที่เราเคยเห็นว่าเป็นริ้วๆสวยๆสีสันสดๆสีเหลืองสีแดงสีส้มนะคะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ เป็นภาพที่เป็นแบบ background เห็นเป็นทุ่งดอกไม้ไกลๆสวยๆเนี่ยนะคะอันนั้นคือในโซนฟูราโน่กับ BA นะคะก็ระหว่างทางที่จะไปถึงอาซาฮิดาเกะออนเซ็นนะคะก็ผ่าน BA ก็แวะชมตามทุ่งดอกไม้ต่างๆนะคะแนะนำให้พักที่อาซาฮิดาเกะออนเซ็นนะคะ สำหรับ 2 คืนนะคะพักตรงนี้ 2 คืน พอวันที่ 9 นะคะก็แวะไปที่ไดเซซึซังนะคะไดเซซึซัง National Park เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติไดเซซึซังเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะคะเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบการเดินป่าแล้วก็ camping outdoor ต่างๆนะคะที่เดินป่า trail ต่างๆหรือว่าเป็น hiker อย่างนี้นะคะก็จะชอบโซนนี้นะคะเนื่องจากจะมีลำธารมีต้นไม้นะคะในแนวอุทยานแห่งชาตินะคะอันนี้คือเป็นวันที่ 9 นะคะไปที่ไดเซซึซัง National Park นะคะ พอวันที่ 10 นะคะ จากอาซาฮิดาเกะออนเซ็นก็จะเคลื่อนตัวไปที่อาซาฮิคาวะนะคะ อาซาฮิคาวะเนี่ยจะเป็นเมืองใหญ่ที่2ของฮอกไกโดรองจาก ซัปโปโรนะคะ อาซาฮิคาวะ มีชื่อเสียงในเรื่องของ มีสวนสัตว์ที่ใหญ่มากนะคะของฮอกไกโดแล้วก็เป็นสวนสัตว์ที่ มีคนไปชมมากติดอันดับของประเทศเลยทีเดียวนะคะถ้าใครไปฮอกไกโดส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดชอบชีวิตชมชีวิตสัตว์หรือว่าถ้าเป็นในหน้าหนาวเขาจะไปชมเพนกวินกันนะคะ แต่ว่าในหน้าร้อนก็อาจจะชมอย่างอื่นแทนนะคะก็ที่นี่ก็จะเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ นอกจากสวนสัตว์แล้วเนี่ยก็สิ่งที่มีชื่อเสียงของอาซาฮิคาวะก็คือราเมนนะคะ ราเมนที่นี่มีชื่อเสียงก็ลองไปชิมกันดูในวันที่ 10 นะคะอันนี้เป็น day 10 วันที่ 10 เขาแนะนำให้พักที่อาซาฮิคาวะ1คืนนะคะหลังจากนั้นพอเป็น day 11 day วันที่ 11 นะคะก็เคลื่อนตัวจากอาซาฮิคาวะนะคะไปโซอุนเคียว โซอุนเคียวเนี่ยเป็นเมืองออนเซ็นเป็นเมือง hot spring นะคะซึ่งอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของไดเซซึซัง National Park อุทยานแห่งชาติไดเซซึซังเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาตินะคะ เป็น นอกจากความเป็นออนเซ็นแล้วเนี่ยก็ยังเป็น base หรือเป็นฐานที่มั่นของการเดินป่านะคะที่จะเข้าไปยัง National Park ที่จะเข้าไปสู่ตัว เขาคุโรดาเกะนะคะซึ่งอันนี้ต้องนั่งตัว ropeway ขึ้นไปนะคะถ้าใคร ชื่นชมการเดินธรรมชาตินะคะก็พักที่นี่แล้วก็เดินตาม trail ต่างๆที่เขามีให้นะคะในโซอุนเคียวนะคะ อันนี้เป็น day ที่ 11 นะคะวันที่ 11 พอถึง day ที่ 12 นะคะ ไปจนถึง day ที่ 14 นะคะ จะเคลื่อนตัวไปที่อุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะนะคะจากโซอุนเคียวไปที่ชิเรโตโกะชิเรโตโกะเนี่ยจะเป็น เขาบอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความสวยงามและเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ที่ไม่ได้ถูกรุกรานนะคะเขาใช้คำว่า unspoiled ก็คือการไม่ถูกทำให้มันสูญเสียบรรยากาศเดิมไปนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนสภาพเดิมๆของความเป็นธรรมชาตินะคะที่นี่เรียกว่าชิเรโตโกะ National Park ชื่อนี้จะได้ยินบ่อยๆนะคะทัวร์จะมีพาไปเยอะมากนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะนะคะก็จะไปดู ตัวชิเรโตโกะเนี่ยมันจะเป็นแหลมออกไปนะคะเป็นลักษณะของเป็นแหลมเป็น peninsula ยื่นออกไป ในทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะเป็นยื่นออกไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ Hokkaido นะคะตรงนี้ ชื่นชมธรรมชาติเนี่ยใช้เวลาได้ แนะนำให้พัก2คืนนะคะแล้วก็เที่ยวบนแหลมตรงชิเรโตโกะอันนี้ให้ทั่วนะคะอันนี้เป็น Day 12 ถึง Day 14 นะคะ พอเป็น Day ที่ 15 นะคะเขาแนะนำให้เคลื่อนตัวจากชิเรโตโกะไปที่คาวายุออนเซ็นนะคะคาวายุออนเซ็นเนี่ยจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติอาคันนะคะตัวอุทยานแห่งชาติอาคันเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวทะเลสาบหลายๆทะเลสาบนะคะ อยู่ด้วยกันซึ่งเป็นทะเลสาบที่มีความสวยงามมากนะคะเขาบอกว่ามีทะเลสาบที่สวยงามเนี่ย3แห่งก็คือทะเลสาบอาคันอันนี้เป็นที่ที่เขาแนะนำไป ทัวร์มักจะไปเที่ยวกันทะเลสาบอาคันนะคะแล้วก็ทะเลสาบมาชูทะเลสาบคุชาโระนะคะสามทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่อยู่ใน อุทยานแห่งชาติอาคันนะคะตรง ชิเรโตโกะนะคะ ไม่ใช่ชิเรโตโกะเป็นอาคันนะคะอยู่ในอาคันก็ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้ จากตัวทะเลสาบอาคันเนี่ยนะคะ ไปเป็น day ที่16นะคะ day ที่16จากอาคันก็เคลื่อนตัวไปที่ลุ่มนะคะที่ลุ่มชุ่มน้ำคูชิโร่นะคะเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าคูชิโร่ marshland นะคะ ตรงเนี้ยเป็น จากอาคันมาถึงคูชิโร่ซึ่งคูชิโร่จะอยู่ด้านใต้ของชิเรโตโกะนะคะ drop ลงมาเป็นจุดสุดท้ายของตัวกอไก่อะค่ะ จุด ตัวกอไก่ตรงเวลาเราลากตัวกอไก่แล้วมันเป็นจุดที่เป็นจุดสุดท้ายของตัวกอไก่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นจุดสุดท้ายของทริปในวันนี้ ในทริป16 วันของ Hokkaido อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ลุ่มคูชิโร่นะคะ ส่วนที่เป็นที่ลุ่มคูชิโร่เนี่ย สิ่งที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือเป็นแดนเป็นพื้นที่ที่มีนกกระเรียนนะคะในฮอกไกโดเนี่ยจะมีที่ชมนกกระเรียนอยู่ก็คือตรงนี้ที่เขาแนะนำกันนะคะมี ในหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นนกกระเรียนจำนวนมากซึ่งนกกระเรียนเป็น นกที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง จากจุดนี้เนี่ยก็ไกลจากตัวซัปโปโรมากพอสมควรนะคะอย่างที่บอกแล้วว่าตัว ฮอกไกโดเป็นเกาะที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็อันเนี้ยเป็นทริปที่ จาก ลากตั้งแต่ตัวฮาโกดาเตะซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะฮอกไกโดนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของการลากตัวกอไก่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ขึ้นยึกยักยึกยักขึ้นไปนะคะผ่านหลายเมืองค่ะผ่านอย่างเช่นในทริปตรงนี้นะคะก็ผ่านตั้งแต่ฮาโกดาเตะนะคะไปหยุดที่โทยะนะคะทะเลสาบโทยะจากโทยะก็เคลื่อนตัวไปที่โนโบริเบสึนะคะจากโนโบริเบสึเข้าไปที่ซัปโปโรแล้วก็แวะ day trip ที่โอตารุนะคะจากซัปโปโรเคลื่อนตัวไปทางขวานะคะไปยังฟูราโน่นะคะ ฟูราโน่ก็ผ่าน BA นะคะผ่าน BA ซึ่งเป็นทุ่งดอกไม้นะคะผ่านไปที่อาซาฮิดาเกะออนเซ็นนะคะแล้วก็ผ่านไปที่ อาซาฮิคาวะซึ่งเป็นโซนที่มี เขาเรียกว่าเป็นอควาเรียมที่ใหญ่มากของญี่ปุ่นนะคะเสร็จแล้วก็ผ่านไปที่โซอุนเคียวนะคะโซอุนเคียวจะเป็นออนเซ็นเหมือนกันนะคะเป็นอุทยานแห่งชาติต่างๆนานานะคะเป็นผ่านเป็นดินแดนที่เป็นธรรมชาติทั้งหลายแหละจากโซอุนเคียวก็ไปถึงชิเรโตโกะนะคะซึ่งเป็นแหลมที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะฮอกไกโดนะคะเป็นแหลมยื่นไปในมหาสมุทรนะคะจากชิเรโตโกะก็ drop ลงมาทางใต้นะคะซึ่งเป็นโซนที่มีทะเลสาบอาคันนะคะแล้วก็มาจบที่คูชิโร่ทั้งหมดนี้เป็นทั้งหมด16 day 16 วันนะคะแต่ว่า สังเกตดูว่าเป็นทริปที่ยาวมากนะคะ16 วันถ้าใครจะไปเที่ยวแบบแกรนด์ฮอกไกโดในหน้าร้อนก็แนะนำโซนแบบนี้เป็นทริปแบบนี้นะคะแต่เขาบอกว่าเท่าที่ลากแผนที่มาให้ดูในทริปนี้เนี่ยเขาบอกว่า itinerary เนี้ยเป็น pace ในการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะเร็วนะคะแปลว่าพักคืนนึงแล้วก็ไปต่อพักคืนนึงแล้วก็ไปต่อพัก2คืนแล้วก็ไปต่อที่อื่นนะคะซึ่งค่อนข้างจะเป็นทริปที่เร็วหมายถึงว่า อาจจะแวะที่หนึ่งเล็กน้อยถ้าใครอยากจะดื่มด่ำมากกว่านั้นก็สามารถจะ ขยายเวลาเป็นอีกเป็น2เท่าก็ได้นะคะเพื่อความรื่นรมในการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น ทั้งทริปเลยที่บอกตามรูทตั้งแต่ฮาโกดาเตะไปถึงคุชิโร่เนี่ยอาจจะใช้เวลาได้เป็นเดือนนะคะในการท่องเที่ยวอย่างเจาะลึกในแต่ละจุดนะคะถ้าสำหรับผู้ที่มีเวลานะคะในการเที่ยวแบบนี้เป็นแกรนด์ฮอกไกโดจริงๆในหน้าร้อนนะคะก็แนะนำทริปแบบนี้หรือถ้าใคร ยังไม่สามารถจะไปเที่ยวยาวๆได้แบบนี้ได้นะคะก็ตัดเฉพาะบางส่วนนะคะไปเฉพาะบางส่วนเพราะว่าฮอกไกโดอย่างที่บอกแล้วมันกว้างมากนะคะเราไม่มีใครเที่ยวฮอกไกโดได้ทั้งเกาะภายในทริปเดียวนะคะส่วนใหญ่ถ้าไปแล้วก็จะไปซ้ำกัน นะอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะลากเป็นทริปเป็นรูทของทริปในเป็นรูปกอไก่เนี่ยยังมีโซนอีกโซนหนึ่งซึ่ง ขึ้นไปทางเหนือนะคะซึ่งยังไม่ได้ไปเลยนะคะอันนี้ยังมีโซนไปขึ้นไปทางเหนืออีกโซนหนึ่งอีกเป็นฉีกออกไปอีกนิดนึงนะคะก็ไม่นิดแต่ค่ะค่อนข้างจะไกลเหมือนกันอันนี้ไม่ได้ผ่านไปทางนั้นนะคะอันนี้ผ่านแค่เป็นรูปตัวกอไก่แล้วก็ไม่ได้ทะลุไปถึงตอนเหนือที่เป็น ไปใกล้กับรัสเซียทางนู้นไม่ได้ไปใกล้ทางนั้นนะคะอันนี้ก็จะ drop ลงมาทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะสำหรับ16วันนะคะ16วันของการเที่ยวตั้งแต่ฮอกไกโดไปยันคุชิโร่นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะบางส่วนใหญ่แล้วเวลาทริปที่เขาจัดทัวร์กันเนี่ยเขาจะจัดเฉพาะจุดเท่านั้นเองเขาถ้าไปโซนชิเรโตโกะนะคะเขาก็จะไป1ทริปนะคะเพราะว่าไม่สามารถจะไปไกลแบบลากยาวตั้งแต่ฮาโกดาเตะขึ้นไปได้ฮาโกดาเตะกับตัวคุชิโร่หรือชิเรโตโกะเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ไปในทริปเดียวกันนะคะนอกจากว่าเราจะจัดทริปเองแบบนี้ล่องไปเรื่อยๆสำหรับผู้ที่รักฮอกไกโดจริงๆนะคะฝากไว้ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวในฮอกไกโดในหน้าร้อนนะคะแล้วก็ ถ้าเราจะหนีร้อนในโซนทางใต้ของญี่ปุ่นนะคะแล้วไปเที่ยวในช่วงนี้ค่ะช่วงมิถุนากรกฎาสิงหานะคะยังร้อนอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่มีทุ่งดอกไม้สวยงามนะคะฟาร์มต่างๆเขาก็เปิดนะคะ ฟาร์มที่อยู่ในฮอกไกโดทั้งหมดที่มีอาหารอร่อยๆมีชีสอร่อยๆมีไอติมอร่อยๆมีเมลอนอร่อยๆนะคะก็จะเปิดในช่วงฤดูร้อนนี้ฤดูหนาวเขาปิดนะคะเนื่องจาก ทำการเกษตรไม่ได้นะคะ ฤดูหนาวก็จะเป็นการเที่ยวอีกแบบหนึ่งคือเป็นเที่ยวลานสกีซะส่วนใหญ่นะคะก็อันนี้เป็นทริป เป็นตัวอย่างทริปการท่องเที่ยวฮอกไกโดในหน้าร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ถ้าสนใจเพิ่มเติมในการแนะนำ รูทในการท่องเที่ยวในโซนอื่นๆอีกนะคะก็ติดตามตอนต่อไปค่ะจะนำมาฝากกันอีกในครั้งหน้าๆนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางต่างๆให้ด้วยนะคะทั้ง YouTube ทั้ง ช่องทางแพลตฟอร์มของพอดแคสต์ต่างๆที่ on อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ search หาคำว่า Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะนะคะ จะมี ขึ้นมาให้เลือกฟังกันในหลายหัวข้อนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ